ถามว่าตอนนี้เนี่ยเครื่อง refurbish นะครับของตัว LG หลายๆตัวเนี่ยยังน่าซื้อไหมเนี่ยผมบอกเลยว่ายังน่าซื้ออยู่นะครับแม้ว่าในตลาด ใน Facebook นะครับหรือว่าในที่ที่เขาขายของต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยที่ขายเครื่องพวกนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยอาจจะไม่รู้จริงนะครับเวลาขายเครื่องเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นเครื่องที่แบบ อยู่ในสต็อกทิ้งไว้ในสต็อกนานแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งเอามาขายเป็นของเก่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับเวลาดูเนี่ยพยายาม เช็คเครื่องก่อนหรือว่าไปดูกับสถานที่หรือว่านัดเจอผู้ซื้อเลยดีกว่านะครับก่อนที่เราเนี่ยจะซื้อของจะดีกว่านะครับไปดูที่บ้านของผู้ขายก็ได้หรือว่านัดผู้ขายไปเลยนะครับ วิธีการเนี่ยนะครับเช็ค เจ้าตัวพวกกล่องพวกนี้จริงๆมันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับคือดูจากพวกการปริ้น นะครับกระดาษปริ้นต่างๆจากพวกกล่องกระดาษเนี่ยสติ๊กเกอร์สำหรับคนที่เคยจับเครื่องจริงเนี่ยนะครับก็จะรู้เลยว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ของจริงนะครับ เนี่ยไอ้พวกกล่องกระดาษที่เขาปริ้นเปิ้นกันออกมาเนี่ยนะครับ มันต้องเป็น เขาเรียกว่าโปรในระดับหนึ่งดีกว่านะครับคือมีประสบการณ์ในเรื่องของคนที่ใช้ LG นะครับแบบยกกล่องเลยเนี่ยก็จะรู้ว่าจริงๆแค่จับกล่องเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยมันไม่น่าใช่ของจริงป่าวะ นะครับเนี่ยตั้งแต่พวกเนี่ยสติ๊กเกอร์ที่เขาติดมาแบบนี้ นะครับต่อมาเนี่ยพอเปิดนะครับในกล่อง เนี่ยดูแค่สติ๊กเกอร์ดูงานมันก็ มันดูรู้ว่าเป็นเหมือนไม่ใช่งานเกาหลีอะนะครับ ส่วนข้างในเนี่ยไอ้พวกแบบของเขิงที่เขาแถมมาให้เราเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ยอันเนี้ยดูฟิล์มดูพวกเคสก่อนก็ได้เนี่ยดูปริ้นอย่างเงี้ย คิดว่าเป็นของจริงไหมนะครับคืออันนี้ไม่ได้ต้องการจะ คือคิดเรียกว่าเป็นคลิปให้ความรู้ละกันนะครับสำหรับคนที่เฮ้ยสนใจว่าจะซื้อถ้าเกิดว่าเราซื้อเครื่อง refurbish ไปเนี่ย มันจะดีไม่ดีนะครับคือข้อดีของมันของตัว refurbish ของ LG เนี่ยมันดีมากๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเข้าไปดูตามเว็บไซต์ที่เขาขายพวกอะไหล่ ของทาง LG เนี่ยนะครับก็จะรู้เลยว่าอะไหล่ของทาง LG เนี่ยยังมีขายเต็มไปหมดเลยเราสามารถที่จะซื้อมา เปลี่ยนเองก็ยังสามารถเปลี่ยนได้นะครับคือหรือว่าคนที่มีเพื่อนเป็นช่างหรือว่ารู้จักช่างที่รู้จักกันเนี่ยเขาก็จะสามารถเปลี่ยนเจ้าตัวมือถือ LG ในการเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอสมมุติทำฝาหลังแตกเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมีขายหมดเลยลำโพงไมโครโฟนชุดกล้องนะครับทุกอย่างนะครับส่วนกลับมาที่ตัวการแกะกล่องของ refurbish นะครับก็เนี่ยอะแดปเตอร์มันก็จะทำเหมือนของแท้มาก นะครับ แต่ว่าถ้าจับดูเนี่ยน้ำหนักเนี่ย มันจะรู้สึกว่า มันแปลกๆนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือไอ้พวกอะแดปเตอร์พวกนี้จริงๆอะ งานมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ ขอให้มันชาร์จแล้วเครื่อง มันไม่ทำให้แบตเสื่อมหรือว่าไม่ overcharge ก็พอแล้วนะครับ ส่วนตัว USB ที่เขาให้เรามาเนี่ยก็จะเป็น USB Type A to Type C นะครับ ตรงนี้เนี่ยที่ผมทดสอบมาเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีแบบปกติเลยนะครับ ถามว่าเฮ้ย คือคุณซื้อมาเนี่ยทดลองมาหลายเครื่องหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็ให้ดูก่อนว่าเครื่องที่ใช้นะครับเป็นตัวนี้นะครับ LG สีขาวนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เป็นเครื่อง refurb เหมือนกันแหละนะครับ ดู จากงานประกอบเนี่ยนะครับ เนี่ยต้องให้ดูพวกขอบเคิร์ฟเวลาเช็คอะ่ะ เดี๋ยวนะ จะเห็นไหมเนี่ย อ่ะ เห็นไหม เนี่ยตรงขอบตรงเนี้ย นะครับ คือถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องที่เขาประกอบงานดีๆจริงๆเนี่ยจริงๆมันก็ ดูยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยมันจะมีฝั่งหนึ่งที่มันจะแบบมี อารมณ์แบบนี้เห็นไหม มันจะปิดไม่ค่อยสนิทนะครับ แต่ถือว่าซีลเนี่ยซีลแข็งแรงนะครับ แต่ว่าถามว่า เวลาดูแล้วเหมือนงานประกอบของ LG มันไม่ค่อยดีหรือเปล่า มันไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นงาน refurbish นะครับ ส่วน นี่จอคู่ผมก็มี แล้วในตัวนี้เนี่ยผมก็ยังใช้เครื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ LG อีกตัวนะครับ เป็น V60 เหมือนกันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง refurbish เหมือนกันนะครับ มันจะต่างกันที่ ROM กับ RAM มากกว่านะครับ คนส่วนมากเนี่ยจะชอบเล่นเครื่องของอเมริกานะครับ ที่เป็นเครื่องVerizon เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะอัปเดต OTA ได้เลยในบางเครื่องนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบใช้ตัวที่เป็น ROM เกาหลีมากกว่า เพราะว่า ROM เกาหลีเนี่ยมันสามารถ ช่วยให้เรา คือมันผมใช้งานแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้ามือมากกว่าดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูว่า เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยมันจะหน้าตาประมาณนี้ เนี่ย model number ของเขานะครับ แล้วเราก็สามารถเข้าไปดูในตัวของ ตัวฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ของเขาได้นะครับ มันก็อาจจะไม่ค่อยอัปเดตมากเพราะว่ายังอยู่ Android 10 อยู่นะครับ แต่ถามว่าใช้งานเนี่ยมีปัญหาไหมเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับ จากการใช้งานของผมเนี่ยนะครับ แต่ว่า คือเวลามองจริงๆเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยเครื่องเดี๋ยวแกะ ให้ดูด้วยว่า ไอ้ตัว เครื่องนี้เนี่ยมันก็มีวิธีการดูเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเครื่องมันเป็นเครื่องไอ้นี่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูสอนวิธีการแกะเจ้าตัวจอคู่ไปด้วยเลยดีกว่านะครับ วิธีการเนี่ยบางคนเนี่ยชอบไปแงะเงอะมันเยอะเนี่ยนะครับ ไม่ต้องนะครับ คือเราเนี่ย ด้านมุมขวานะครับ เราก็เปิดมานิดนึงเผยอให้มันเปิดเผยอออกมาก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยขยับเปิดตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ แล้วก็ดึงมันออกมา ง่ายๆ easy easy นะครับ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ เวลาดูงานประกอบเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีพยงพเยอของมัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปกติเนี่ยไอ้พวกเครื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นของแท้ส่วนมากนะส่วนมากๆเนี่ย ไอ้พวกเรื่องการประกอบพวกนี้จริงๆมันแทบจะไม่มีปัญหาเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ มันเป็นเครื่องที่ประกอบมาส่วนมากก็มาจากจีนนะครับ ส่วนมาก แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับร้านนะครับที่เราเลือกซื้อนะครับ ผมเห็นในกลุ่ม หลายกลุ่มละที่เป็นกลุ่ม LG เนี่ยนะครับเขาก็จะมีร้านที่ ใช้กันอยู่เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณล้าน2ล้านเท่านั้นเองนะครับ ก็พยายามดูคือผมไม่ใช่เป็นสปอนเซอร์ได้สปอนเซอร์อะไรนะครับ แต่ว่าเวลาดูเนี่ยก็พยายาม เลือกร้านที่ไว้ใจได้แล้วมีปัญหาเนี่ยต้องบอกเขาเลยว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยขอคืนเลยนะ ไม่ใช่เหมือนกับว่ามีแล้วเอามานั่งเก็บแล้วต้องมานั่ง ทนทู่ซีใช้ไปนะครับ คือมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ฟิล์มเฟิร์มเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่ามาจากที่ไม่ใช่ของไอ้นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย มันก็ถือว่าใช้ได้ดีหมดนะครับ เพราะว่า คือตั้งแต่ผมใช้งานมาเนี่ยก็หลายเดือนอยู่นะครับ ปัญหาแทบจะไม่มีเลยแล้ว งานเปลี่ยนการเปลี่ยนอะไหล่หลาย ๆ อย่างเนี่ยมันก็สามารถทำได้อย่างง่าย ๆ นะครับ ใช้แค่บัตร credit card นิดนึง แล้วก็ไดร์เป่าผมหน่อยเนี่ยเวลาแกะเครื่องเนี่ยน่าจะสะดวกกับทุกคนนะครับ แล้วก็สามารถใช้กันได้ยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่มันทนมากๆนะครับ ส่วนการทดสอบแบตเตอรี่หรือว่าทดสอบอย่างอื่นเนี่ยสำหรับคนที่อยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมแล้วก็แชร์นะครับ subscribe เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสอๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมแล้วก็แชร์ subscribe สวยเนาะ LG ไป